รัว
And Care ด้วยรักและห่วงใย
ทอล์คอะเบาท์ เรื่องเล่าน่ารู้
คุณผู้ชมคะวันนี้ในช่วงของ Talk About น่าดีใจมากเลยค่ะ ที่เราได้เห็นคนไทยนะคะ ให้ความสนใจในงานปั้น ซึ่งหมีต้องเรียนคุณผู้ชมว่างานปั้นวันนี้กลายเป็นของสวยงามไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลาไป เราจะเห็นว่าเครื่องปั้นดินเผาเป็นภาชนะที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นในการดำเนินชีวิตของคนไทยมาช้านาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเครื่องปั้นดินเผาแน่นอนที่หนึ่งที่เราจะต้องนึกถึงนั่นก็คือเกาะเกร็ดนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเรามีป้าแก้วป้าแก้วเป็นคุณป้าที่ใจดีมากเลย แล้วก็ต้องบอกว่าเหลือเป็น บุคคลสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเครื่องปั้นดินเผาคนเดียวที่เกาะเกร็ดก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
ป้าคะปีนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
69ค่ะ
69นะคะสวัสดีค่ะป้าแก้วคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากเรียนคุณผู้ชมว่าการที่เรามาถ่ายงานแบบนี้เนี่ยนะคะ คงไม่ใช่เรื่องราวของธุรกิจ แต่เป็นเรื่องราวของศิลปะที่ลึกซึ้ง แล้วอยากเห็นพวกเราคนไทยมีศิลปะที่งดงามแบบนี้สืบทอดต่อไปอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
ในสมัยโบราณป้าเล่าให้หนูฟังเรื่องเครื่องปั้นดินเผาสมัยป้าหน่อยสิคะ
ค่ะ สมัยที่ป้าเด็กๆนะคะเขาก็จะเป็นภาชนะที่หุงต้มทานได้เลยนะคะแล้วก็ มันจะเก็บความร้อนดีค่ะ แล้วก็เป็นตุ่มน้ำเป็นอะไรก็ใช้ดินเหนียวแหล่งดินนี่มันจะอยู่จังหวัดปทุมค่ะแต่เราเอางานมาปั้นที่ปากเกร็ด
ป้าแก้วคะ
ค่ะ
ในการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยป้าแก้วบอกอุปกรณ์ในการทำ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรบ้างที่เป็น วัสดุที่จำเป็นในการทำบ้างคะ
สิ่งแรกเลยคือดินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดินแต่ถ้าเป็นงานฝีมือเนี่ยดินเนี่ยเราจะต้องมาล้างมากองด้วยผ้าขาวบางแต่ถ้าที่เขาทำกระถางทำอะไรกันนี่เขาหมักแล้วเขา3-4 วันเขาก็มาขึ้นรูปได้เลยแต่มันผิดกับงานฝีมือเราจะต้องเลือกดินเน้นดิน
เลือกยังไงคะป้า
เลือกดินที่มีคุณภาพ แล้วก็เรามาล้างมากองค่ะ
โอ้โห คำว่าคุณภาพนี่ดูยังไงป้า
ก็คือดินนี่เราต้องมากองผ้าขาวบางไม่ใช่ดินใส่ทรายปนทรายไม่ได้เพราะเราต้องคำนึงถึงคนที่ไปใช้ประโยชน์ ใส่อะไรทานนี่ถ้าเป็นทรายใส่ทรายใส่อะไรก็ใช้ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็คือต้องใช้ดินละเอียดดินเหนียวละเอียดล้างให้สะอาด
ค่ะค่ะ ค่ะกองผ้าขาวบางประมาณ3 วันนะคะ
3 วันโอ้โห
ค่ะ
ทำไมนานขนาดนั้นคะป้า
บางทีนานกว่านั้นอีกค่ะ
ใช้น้ำเลี้ยงเหรอคะ
ค่ะต้องหมักให้เป็นขี้โคลนแล้วก็ ใช้สายยางดูดน้ำใสให้ออกตกตะกอนคืนหนึ่งเช้าเรามาแล้วก็ ดูดน้ำใส จนเขาตกตะกอน3 วันนะคะถึงจะมา ใส่พิมพ์ให้แห้งแล้วก็มาปั้น
โอ้โห กว่าเราจะได้ดินก้อนหนึ่งที่จะทำเนี่ยนะคะ
ปะใช่ ใช่ 15 วันนะคะคุณ
15 วัน
จะหา 15วัน
ป้าไปทำอะไรกับดินคะ
<laughs> ก็ต้องรอให้เขา แข็งต้องรอให้เขานิ่มอะค่ะไม่ใช่อยู่ๆเราจะมาปั้นได้เลยไม่ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้ชาวเกาะเกร็ดไม่ทำแล้วเหลือป้าคนเดียวคะ
คือมันเป็นงานอนุรักษ์ มันเป็นงานอย่างเงี้ยมันทำกันหลายเจ้าคือ คำว่าทำที่กันหลายเจ้าก็คือมีเด็กรุ่นใหม่เงี้ย ทำมันก็ไม่สวยไม่งามไม่อะไรมันก็พอทำไปขายไม่ได้เขาก็ท้อกัน คือเขาไม่มีใจรัก ไม่มีใจที่จะอนุรักษ์ของป้าเนี่ยอนุรักษ์นะคะ จะให้ป้าไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบทำอย่างอื่นให้เคลือบสีให้อะไรป้าก็ไม่เอาป้าก็อนุรักษ์อยู่เจ้าเดียวนะคะที่เกาะเกร็ด
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเรื่องราวที่เราคุยกันนะคะหนึ่งก็ว่าเป็นเรื่องเบาๆดูเหมือนไม่ได้มีสาระ
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่เป็นแก่นสารที่จะนำไปใช้ประโยชน์ณวันนี้แต่สิ่งที่เรากำลังคุยกันคือสิ่งที่สืบทอดมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และณปัจจุบันนี้ถ้าพวกเราไม่อนุรักษ์ไว้ก็คงจะสูญหายไปจริงๆค่ะและนี่คือคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดนะคะและวันนี้เราเองก็ต้องขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าแก้ว
ค่ะ
ที่เป็นบุคคลท่านเดียวบนเกาะเกร็ด แล้วก็ยังคงรักษาศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็มั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เหลือแค่เพียงพวกเราจะเห็นถึงคุณค่าแล้วก็ไปสืบสานร่วมกับป้าแก้วนะคะ
จ้ะค่ะ
วันนี้หนูต้องขอบพระคุณป้าแก้วมากเลยป้าแก้วแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จะได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นานๆ
ค่ะ ป้าจะอนุรักษ์จนฝ่าป้าจะหมดลมหายใจอะจ้ะ
เอาละค่ะหนูก็จะเป็นกำลังใจป้าไปตลอดเลยนะคะ
จ้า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 
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะเรียนหรืออยากจะทราบก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะวันนี้เรามาด้วยใจค่ะแล้วก็คงจากกันด้วยความรักและความห่วงใย Love and Care นะคะทุกวันพฤหัส 9:10 น.เราจะมีทั้งเรื่องราวของสุขภาพ แล้วก็เรื่องราวต่างๆมากมายตั้งแต่ 9:10 น.วันนี้เราคงต้องลากันไปคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกสามารถร่วมอนุรักษ์งานดีๆที่เป็นงานศิลป์ของไทยได้ร่วมกันขอบคุณป้าแก้วอีกครั้งนะคะป้าแก้วคะขอบคุณมากค่ะป้าแก้วคะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วเราพบกันใหม่วันพฤหัสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
Love and care ทำทุกอย่างด้วยหัวใจ Love and care ด้วยรักและห่วงใย ด้วยรักและห่วงใย